ถ้าหากคุณอยากจะเชื่อมต่อบริการสตรีมมิ่งอย่าง YouTube Music หรือว่า Spotify บน Google Nest Mini นะครับ ดูคลิปนี้เลยฮะ ครับสำหรับวิธีในการเชื่อมต่อ YouTube Music หรือว่า Spotify บน Google Nest Mini ก็ไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่เรานะครับมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Home ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะลงไปที่ใต้ด้านล่างวิดีโอนี้ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชัน Google Home แล้วนะครับ ให้ทุกคนครับเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Google Home ครับ หลังจากที่คุณเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Google Home เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าครับ เมื่อคุณเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เลื่อนไปที่ด้านล่างครับ คุณจะเห็นคำว่าบริการ และให้คุณเลือกคำว่าเพลงครับ พอเข้ามาที่หน้าเพลงแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music Spotify หรือว่า Joox Music นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมต่อกับ Spotify ก็ให้เราคลิกที่ Spotify ครับ หลังจากนั้นก็กดลิงก์บัญชี พอกดลิงก์บัญชีเรียบร้อยใช่ไหมครับ มันก็จะถามว่าถ้าเรามีบัญชี Spotify มันก็จะให้เราเลือกข้อแรกครับ ก็คือมีแล้วก็แชร์ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีบัญชี Spotify ครับ ก็ให้เลือกข้อสุดท้ายครับ คือไม่มีแล้วก็สร้างใหม่ ส่วนถ้าใครนะครับที่อีเมลของเราเนี่ยไม่ใช่อีเมลนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอีเมลได้ คือกดตรงกลางครับ ก็คือฉันมีบัญชีที่ใช้ Spotify อยู่ แต่ว่าไม่ใช่เป็นที่อยู่ของอีเมลนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวปอจะเลือกของมีแล้วก็แชร์ไปนะครับ เนื่องจากว่ามีบัญชีของ Spotify แล้ว พอเราเลือกว่ามีแล้วก็แชร์เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ ให้เลื่อนลงมา1รอบครับ แล้วให้กดคำว่ายอมรับแล้วก็ลิงก์ไปนะครับ หลังจากกดเรียบร้อยนะครับ เจ้าตัว Google Home เนี่ยมันก็จะทำการเลือกบริการสตรีมมิ่งให้เรานะครับ ก็คือ Spotify ที่เราตั้งค่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ และเนี่ยนะครับก็คือทั้งหมดของการตั้งค่าในการเซตบริการสตรีมมิ่งที่จะให้เล่นบน Google Nest Mini นั่นเองครับ ซึ่งวิธีในการตั้งค่านี้ก็ได้บอกไปหมดแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับต้องการที่จะใช้บริการตัวไหนก็สามารถที่จะเลือกหน้านี้ได้เลยนะฮะ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับ Google Products หรือว่า IoT ดีๆ แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ปอภูเนตรวมถึง YouTube ปอภูเนตไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ออกมาให้บ่อยๆครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ
Flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me.